ช่วงนี้นะครับหน้าร้อนมะม่วงก็ออกผลผลิตกันอย่างมากเลยนะครับทำให้ชาวบ้านที่จังหวัดพิจิตรนะครับเกษตรกรอำเภอบางบุญนาค ใช้เวลาช่วงฤดูแล้งที่ไม่ได้ทำนานะครับรวมกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางมะม่วงนะครับทำเป็นมะม่วงส้มลิ้มหรือส้มแผ่นสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งครับ ที่กลุ่มแม่บ้านตำบลหอไกรอำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตรใช้เวลาว่างในช่วงฤดูแล้งที่ไม่สามารถประกอบอาชีพเพาะปลูก พืชผลทางการเกษตรได้ จึงหันมารวมกลุ่มกันเพื่อแปรรูปมะม่วง ผลิตเป็นส้มลิ้มหรือส้มแผ่นจำหน่ายทั้งในเขตจังหวัดพิจิตรและในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศสำหรับการแปรรูปส้มลิ้มหรือมะม่วงแผ่น สินค้าโอท็อปเศรษฐกิจ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาว ของอำเภอบางบุญนาค ที่สามารถสร้างเงินล้านจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยส้มลิ้มของอำเภอบางบุญนาค ถือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของรสชาติความอร่อย เนื่องจากลูกค้าที่ซื้อไปรับประทานแล้วจะไม่มีเศษมะม่วงติดฟัน โดยมะม่วงแผ่นของกลุ่มเกษตรกรตำบลหอไกรจะมีรสชาติกลมกล่อมหวานอมเปรี้ยว และกลิ่นหอมชวนรับประทาน โดยจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 170 บาท ส่วนใหญ่มาสั่งจองไว้เพื่อนำไปเป็นของฝาก ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีลูกค้ามาสั่งจองซื้อแล้วจำนวนกว่า 5,000 กิโลกรัม จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งอาชีพ ที่นำเงินเข้าสู่กลุ่มแม่บ้านในขณะนี้ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท ในช่วงของฤดูแล้งนี้ นางสาวสุมาลีเอ็นจันทร์สมาชิกกลุ่มที่รับมะม่วง <coughs> นำมาขายนะครับเล่าให้ฟังว่าในแต่ละวันตนเองจะมีหน้าที่นำมะม่วงที่กวนสุกแล้วนำมายีลงบนใบทองธรรมชาติ โดยแต่ละวันจะสามารถยีมะม่วงลงบนใบทอง มีรายได้วันละ 250 บาท หรือเดือนละ 7,500 บาท ถึงแม้จะเป็นรายได้ไม่มาก แต่ก็พออยู่พอกิน ที่บ้านค่าครองชีพก็ต่ำดีกว่าทำงานรับจ้างในกรุงเทพ แทบไม่เหลืออะไรจึงหันมาเป็นสมาชิกในกลุ่มสร้างรายได้ครับ